สลามและสวัสดีคุณครูทุกคนนะ โอเค อี พี นี้จะสอนให้ทุกคนเนี่ยสร้าง คิว อาร์ Code จาก ยู อาร์ แอล นะ จากลิงก์ โอเค ขั้นตอนแรกเนาะ ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome ก่อน เมื่อเราเข้ามาที่ Google Chrome ปุ๊บ เราก็ติ๊กไปที่คำว่าค้นหาเนาะ แล้วก็พิมพ์คำว่า คิว อาร์ Code ปุ๊บ โอเค พอเราค้นหาเสร็จมันก็จะขึ้นเว็บไซต์ให้เรา เราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนมา ลงมาจนเจอเนี่ย ตัว คิว อาร์ Code Generator ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้นะ ก็ทำ อ่า ก็ทำการเข้าไปสู่เว็บไซต์ โอเค เมื่อเราเข้ามาสู่เว็บไซต์แล้วเนาะ เพื่อให้ง่ายต่อการที่เรา ต่อการที่เราจะนำมาเข้ามาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย ด้านล่าง สังเกตดูด้านล่าง มันจะขึ้นว่าเพิ่ม คิว อาร์ Code Generator ในหน้าจอหลัก อ่า โอเค เราก็ติ๊กที่เพิ่ม คิว อาร์ Code Generator ในหน้าจอหลักเลย ปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้เราติ๊กว่าต้องการเพิ่มหรือว่าต้องการยกเลิก เราก็ติ๊กที่เพิ่ม เมื่อเราติ๊กเสร็จปุ๊บ รอสักครู่ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เรา เราก็ลองออกจากหน้านี้เลยนะ ออกไปตรงกลางเลยปุ๊บ มันก็ออกมาปุ๊บ อ่ะ เนี่ย ก็จะเห็น คิว อาร์ Code Generator เป็นเว็บหน้าเว็บไซต์เมื่อกี้ แล้วก็เราติดตั้งเพิ่มสู่หน้าจอหลัก มันก็จะขึ้นมาตรงหน้าจอหลักของเรา อ่า ต่อไปเราก็ทุกครั้งที่เราจะใช้นะครับ ก็มันอยู่หน้าจอเหมือนแอปพลิเคชันแล้ว เราก็สามารถนำมาใช้ได้เลย อ่า พอเปิดปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนแอปอ่ะ อ่า ก็จะให้เราใช้ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเนาะ สมมุติเราไปที่กลุ่มเราเนาะ เราต้องการที่จะสร้าง คิว อาร์ Code ของกลุ่มเรา กลุ่มที่เราสร้างขึ้นวันที่สอนวันนั้นนะครับ โอเค เรามาที่กลุ่มเนาะ เนี่ย เป็นกลุ่มของเราที่เราสอนวันนั้น เราก็ติ๊กไปที่เชิญหนึ่งครั้ง โอเค จากนั้นมันก็ให้มันจะขึ้นคัดลอกลิงก์ไปยังกลุ่ม เราก็ติ๊กคัดลอกลิงก์ไปยังกลุ่มนะครับ แล้วก็เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ออกจากหน้านี้ไปเลยนะครับ ก็ไปที่ คิว อาร์ Code Generator เมื่อเข้าสู่แอป คิว อาร์ Code Generator นะครับ ก็ให้เราเลือกจาก Free Text ให้เป็น ยู อาร์ แอล พอเลือกให้เป็น ยู อาร์ แอล เราก็ตั้ง เราก็กดค้างตรงที่ Enter เนี่ยนะครับ Enter ยู อาร์ แอล เราก็วาง พอเราวางเสร็จปุ๊บ คิว อาร์ Code ก็จะถูกสร้างด้านล่างนะครับ วิธีการเซฟนะครับ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม พอวิธีการเซฟ เราก็ไปที่เซฟนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ให้ตั้งชื่อ เราก็ตั้งชื่อ เช่น เมื่อกี้เป็นกลุ่มอบรมการสอนออนไลน์ ก็ อบรมการสอนออนไลน์เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ จะเป็นรูปภาพนะครับ ก็กดเซฟหนึ่งครั้ง ปุ๊บ เราสังเกตดูสัญลักษณ์ด้านบนนะครับ เนี่ย ด้านบน ที่ว่ามีถูกอ่ะ ตรงนั้นก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าดาวน์โหลดแล้วนะครับ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปดูได้ ปุ๊บ อ่า ก็จะขึ้นรูปภาพ คิว อาร์ Code ของกลุ่มของเรานะครับ เราก็ติ๊กเปิดด้วยกับดูรูปภาพก็ได้ อ่า เนี่ย ก็จะรู้ว่า คิว อาร์ Code เราอยู่ตรงไหน เราก็เซฟไว้นะครับ โอเค ก็เสร็จนะครับ คิว อาร์ Code ก็ คิว อาร์ Code เนี่ยจะง่ายต่อการที่เรานำไปแปะที่กระดาษให้เด็กสแกนนะครับ โอเค อี พี นี้ก็แค่นี้นะครับ ง่ายๆ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ สลาม